วันนี้เรามาต่อ นะครับมาติดวาล์ว สองห้องนะครับ กระดาษย่างนะครับผัก นะครับขึ้นโค้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มาติดวาล์วนะครับ ซึ่งตาบอยนะครับ งามนะครับ ติดต่อสั่งซื้อนะครับศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดแปดห้าแปดนะครับ ครับตาบอยครับ สุดหล่อ อืมมาด
วาวอย่างเงี้ย
เนี่ยบรรยากาศการติด นี่ บานครับ
หยากครับหยากแง่ครับ โอ้
ผู้สาวเก่าโต มา ขอแสดงความยินดีกับ ชยางกุลที่แคบหำยาวของเรานะครับ นี่ครับ เอาขึ้นต่อครับผัดเทปติดก่อน อ๋อติดติดตัวนี้เลยครับนี่ ตัวนี้นะครับ น้องมิวมิว มิวมิว
เจ็บใจหน่อย
เดี๋ยวมืออื่นนะครับสิทดลองวาล์วตรงนี้ให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้คลิปลงนะครับพอดีเพิ่นขี่รถไปกาแก็บอื่นซ้ำใดก็บ่ได้ยิน นะครับ
มันมีเจ็บใจอยู่วะ
บ่ มีแต่เทปดำ
กวงกวงวันนี้
อาจมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เนี่ยโค้งไปเก็บแล้ว
พอเดียวพอเดียว
เดี๋ยวตัดไปตอนขึ้นโค้งแล้วด้วยครับผมครับ ครับพี่น้องเริ่มทำการติดแล้วด้วยครับ คลิปนี้เป็นการสอนทำ นะครับ สวยงามครับสวยงาม ครับ ตัวติดนะ เก้านี่ใส่เก้ายังครับ
เกาหมา เกาดอก
เก้าดอกนะครับ มันจะสิรอดาตัว เข้ามา ใส่ เก้า ไก่ปะ เก้าขาวๆ ครับ ตอนนี้ฝั่งนี้ว่าได้ติดนะครับฝั่งนี้ก็ติดเรียบร้อยนะครับ แล้วนะครับ ติดแล้วสิไทยเบื้องต้นนะครับ
นาที
ครับแล้วเลยนะครับ เอนะครับงามๆนะครับ จากตะบอยนะครับวาว งามๆแบบนี้นะครับเนี่ยครับให้เบื้องแต่ไทยเลยนี่ นะครับภาพสวยนะครับ นะครับได้ขึ้นไปนะครับ ครับ สนใจว่าวสวยๆแบบนี้นะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ หกก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด นะครับ นะครับเอาง่ายๆแบบนี้นะครับในห้องยังมีอีกนะครับเดี๋ยวสีไทยเบิ้ง นี่ครับคอย มืดจักหน่อยด้วยครับ นี่ วาวหน่อยๆ กับวาวใหญ่นะครับ ขอบคุณหลายๆขอบใจให้ครับผมครับ ต่อจากหน่อยต่อจากหน่อย ครับแล้วล่ะ สุดๆครับสุดๆนี่กระดาษติดนะครับโอ้นี่กระดาษย่างติดนะครับ
นี่ผายาง
คือพายาง ลายธงชาติไทยนะครับขอบคุณหลายๆขอบใจให้ครับผมครับ